ลองกู้เงิน rabbit cash สินเชื่ออนุมัติเร็วรู้ผลไว รับเงินทันทีรายได้ แปดพัน บาทก็สามารถสมัครได้ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสมัครสินเชื่อ rabbit cash ซึ่งเป็นสินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ ทำให้สมัครง่ายกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลทั่วๆไปนะครับ สามารถสมัครได้ทุกอาชีพ เพียงแค่มีรายได้เริ่มต้น แปดพัน บาทขึ้นไปก็มีสิทธิ์สมัครได้ แต่มันก็ต้องแลกกับการที่ว่าวงเงินที่ได้เนี่ยจะต่ำกว่านะครับ และดอกเบี้ยเนี่ยจะสูงกว่านะ แต่มันก็ประมาณหมื่นละ สิบ บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ ยังไงถูกกว่าสินเชื่อนอกระบบแน่นอน แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าผมสมัครไม่ผ่านนะครับ ถ้าถามว่าเพราะอะไรผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยมีสินเชื่อมากเกินไปนะครับ หรือไม่ก็ผมเนี่ยไม่มีร้านค้าไม่มีร้านขายของก็ได้นะครับทำให้ผมเนี่ยสมัครไม่ผ่านนะ แล้วผมก็เคยสมัครมาแล้วนะครับทำให้มันอาจจะมีการข้ามขั้นตอนบางอย่างไปนะครับ ซึ่งถามผมนะครับ มันไม่น่าจะต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ คุณสามารถดูคลิปนี้และสมัครไปพร้อมกันได้เลยนะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อน ยืม กู้ออมนะครับ ช่องนี้ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อในระบบถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครสนใจเรื่องนี้สามารถกดติดตามได้ทางช่อง YouTube Facebook TikTok แล้วก็เว็บไซต์เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ อาจจะตอบช้านิดนึงนะ แล้วคุณต้องระวังสินเชื่อนอกระบบและมิจฉาชีพเอาไว้ดีๆนะ ตอนนี้เยอะมากๆเลย เอาชื่อสินเชื่อในระบบไปใช้ สินเชื่อในระบบทุกตัวนะครับ ไม่มีการติดต่อผ่าน ไลน์ ข้อความ Facebook TikTok ใดๆเลยนะครับ และไม่มีการให้โอนเงินก่อนเลยนะครับ ไม่มีเลย ถ้าคุณต้องโอนเงินหรือว่ากู้ทางไลน์ได้เนี่ย คุณกำลังเจอมิจฉาชีพนะครับ เตือนแล้วนะสำหรับวิธีการสมัครสินเชื่อ rabbit cash นะครับ อย่างแรกเลยนะ คุณต้องไปดาวน์โหลดใน Play Store หรือ App Store เท่านั้นนะ ชื่อแอปพลิเคชัน rabbit cash ที่เป็นรูปกระต่ายสีส้มเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นไม่ได้นะครับ ช่องทางอื่นก็ไม่ได้นะครับ มิจฉาชีพล้วนๆนะ เตือนแล้วนะครับ ให้เข้าแอป rabbit cash ได้เลยนะ มาที่หน้าแรกให้กดสมัครใช้งานเข้าสู่ระบบได้เลย ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไป แล้วกดดำเนินการต่อ ระบบก็จะส่ง โอ ที พี ด้วยตัวเลขหกหลัก แล้วก็รอตัวเลขหกหลักเนี่ยมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็กดลงไปได้เลย สำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ตรงนี้ผมจำได้ว่าเขาจะให้ตั้งพินเพื่อลงทะเบียนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเคยสมัครแล้วเนี่ยเราก็ใส่พินที่เราตั้งไว้อะลงไปได้เลยนะครับ หน้าตั้งค่าระบบสแกนใบหน้าลายนิ้วมือนะครับ ก็จะสะดวกขึ้นเวลาเราเข้าแอปพลิเคชัน rabbit cash ครั้งต่อไปนะ ไม่ต้องกดพินแล้วก็ได้ จะกดยืนยันหรือข้ามก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใส่พินตามปกตินะมาหน้าแรก rabbit cash ก็จะมีแนะนำสินเชื่อ วิธีการสมัครสินเชื่อ โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็ลองอ่านดู กดวิธีการสมัครสินเชื่อไปอีกหน้าหนึ่งเพื่อดูรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างนี้ rabbit cash ผ่อนตามใจ วงเงิน สามพัน ถึง หนึ่งแสน บาท ผ่อนขั้นต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินต้นบวกดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รู้ผลอนุมัติพร้อมเบิกเงินทันที และคุณสมบัติ บุคคลธรรมดาอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี สัญชาติไทย รายได้ขั้นต่ำ แปดพัน บาทต่อเดือน ก็จะดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์หรือคำถามที่พบบ่อยก่อนสมัครก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ก็กดสมัครสินเชื่อได้เลยนะครับ หน้าสมัครสินเชื่อก็จะมีทั้งหมด สาม หัวข้อใหญ่โดยหัวข้อแรกเนี่ยเยอะสุดนะครับ ก็คือการกรอกข้อมูลที่จำเป็นในการสมัครสินเชื่อทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหกหัวข้อเลยนะ หัวข้อที่หนึ่งข้อมูลส่วนตัวนะครับ กดถัดไปเลย หน้าข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็จะมีชื่อเรา สถานภาพ สมรส โสด ก็เลือกไปนะครับ ถ้าเกิดใครมีคนต้องดูแลก็แจ้งด้วยนะครับ มีลูก มีคนที่บ้านต้องดูแลกี่คนนะครับ อันนี้บอกก่อนนะว่า มันเป็นภาระนะครับนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้วงเงินเยอะอาจจะ เออนะเออ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ระดับการศึกษาสูงสุดนะครับ จบอะไรก็เลือกไปนะ และอีเมลของเราสำหรับการติดต่อนะ แล้วก็กดถัดไป หัวข้อที่สอง ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ กดถัดไปนะ หน้าที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ให้เลือกประเภทที่อยู่อาศัย เป็นบ้านของใคร มีภาระหรือเปล่า หรือว่าเช่าอยู่ ที่อยู่ปัจจุบันและจะส่งเอกสารเนี่ยก็เลือกจากรหัสไปรษณีย์ก่อน จากนั้นระบบก็จะไล่จังหวัด อำเภอ ตำบลให้เราอีกทีนึง แล้วเราก็กรอกข้อมูลที่เหลืออีกทีนึงนะครับ พวกบ้านเลขที่ หมู่อาคาร หมู่บ้าน ซอย ถนน แล้วก็กดถัดไป ข้อสามนะครับ ข้อมูลอาชีพนะ กดถัดไป หน้าข้อมูลอาชีพ ก็จะมีหัวข้อเดียวเลย อย่าเพิ่งดีใจนะครับ ทำอาชีพอะไรเนี่ยก็เลือกไปนะ เจ้าของธุรกิจ รับจ้างทั่วไป ฟรีแลนซ์ หรือพนักงาน ลูกจ้างเนี่ย เมื่อเราเลือกอาชีพนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมาเยอะเลยนะครับ อย่างพนักงานเนี่ยก็จะมีลักษณะการจ้างงาน ทำงานอะไร ชื่อสถานที่ทำงาน รายได้เฉลี่ยต่อเดือน จำนวนครั้งที่ได้รับเงินเดือนในแต่ละเดือน วันที่รับเงินเดือน ธนาคารที่รับเงินเดือน ประเภทบริษัทที่ทำงาน เป็นมหาชน จำกัด รัฐบาล หรืออะไรก็ว่าไปนะ ตำแหน่งงานอะไรก็แจ้งไปด้วย อายุงานกี่ปีกี่เดือน และประสบการณ์ในการทำงานทั้งหมดด้วย ที่อยู่ที่ทำงานนะครับ ก็กรอกเหมือนที่อยู่ปัจจุบันนะ ก็เพิ่มจากรหัสไปรษณีย์ก่อน แล้วก็ไล่มาให้ครบนะครับ จากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานด้วย แล้วก็กดถัดไปได้เลย หัวข้อที่สี่ ข้อมูลการเงินก็กดถัดไป หน้าข้อมูลการเงินก็ให้เลือกเหตุผลในการสมัครสินเชื่อ ขยายธุรกิจ เพื่อหมุนเวียนในธุรกิจ หรือตั้งธุรกิจใหม่ จำนวนบัตรเครดิตที่มีทั้งหมด มีภาระผ่อนบ้านหรือค่าเช่าบ้านต่อเดือนด้วยหรือเปล่า ภาระผ่อนรถต่อเดือน และค่าเบี้ยประกันทั้งหมดที่เราต้องจ่ายนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลย หัวข้อที่ห้า บุคคลที่ติดต่อได้ ก็กดถัดไปนะครับ หน้าบุคคลที่ติดต่อได้ ก็ต้องใส่ไปสองคนนะครับ ที่สามารถติดต่อได้นะ อันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าเวลาเขาต้องการจะทวงถามหนี้เนี่ย แล้วติดต่อเราไม่ได้เนี่ย เขาอ่ะจะต้องไปติดต่อสองคนนี้แทนนะครับ แต่ปกตินะ ถ้าเราจ่ายหนี้ตรงเวลานะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะ เขาก็ไม่ติดต่อมาหรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายหนี้เสร็จแล้วเราหนีหนี้เนี่ย เขาก็ติดต่อไปที่สองคนนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้เรียกความสัมพันธ์นะครับ เป็นอะไรนะ พ่อแม่สามีภรรยานะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ทั้งสองคนให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย หัวข้อที่หก ข้อมูลร้านค้านะครับ ก็กดถัดไปนะ หน้าข้อมูลธุรกิจส่วนตัวก็จะมีให้เลือกว่าทำอะไร ส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ต้องกดว่าไม่มีนะ แล้วกดถัดไปได้เลย กรณีมีธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ให้เลือกธุรกิจส่วนตัวนะเนี่ยค้าปลีกค้าส่ง อาหารบริการอะไรก็ว่าไปนะ ประเภทสินค้าหรือบริการนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ พยายามเลือกให้ตรงความจริงมากที่สุดนะ รายละเอียดชื่อร้านค้า ชื่อแบรนด์ ช่องทางการขายสินค้านะครับ ขายผ่านหน้าร้านหรือขายผ่านออนไลน์เนี่ยก็เลือกไปนะ ถ้าเกิดว่าคุณขายผ่านออนไลน์นะครับ ก็ต้องมีชื่อร้านแบรนด์บนออนไลน์พร้อมลิงก์ของร้านค้า และช่องทางร้านค้าออนไลน์ด้วยนะครับ ว่าขายที่ไหนนะ หรือว่าคุณมีเอกสารการขายย้อนหลัง สามสิบ วันจาก Lazada Shopee Grab Line Man เนี่ย แล้วก็ถามถึงบริษัทที่ใช้ขนส่งบ่อยๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีหมดเนี่ยก็น่าจะดีกับคุณเลยนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยนะ หน้าการเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ ก็จะขอเช็คข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่สะดวกใจนะครับ ไม่อยากให้ใครมาเช็คโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็หยุดก็ได้นะครับ แล้วลองไปสมัครสินเชื่อตัวอื่นดูนะ แต่นี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับ สินเชื่อเกือบทั้งหมดเนี่ยขอเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์มือถือหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยมั่นใจใน Rabbit Cash นะครับ เพราะว่ามันเป็นสินเชื่อในระบบไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ สามารถเช็คได้ในเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยหรือ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ดังนั้นผมมั่นใจนะครับ ผมก็กดเข้าใจแล้วไปต่อได้เลยนะ ให้เรารู้จักคุณมากขึ้น ทาง Rabbit Cash ก็จะขอเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งและข้อมูลอุปกรณ์เพื่อตรวจสอบและพิจารณาในการอนุมัติสินเชื่อนะ ก็กดเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวทั้งสองอันแล้วกดอนุญาตกดถัดไปได้เลย รอสักครู่ให้พี่ต่ายวิ่งดำเนินการสินเชื่อ ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ มาหัวข้อใหญ่ที่สองนะครับ อัปโหลดเอกสารนะ ก็จะมีรายการเดิน statement ธนาคาร หก เดือนย้อนหลังนะครับ ซึ่งต้องอัปโหลดทุกคนนะ สลิปเงินเดือน พงดเก้าหนึ่ง ถ้าเป็นพนักงานประจำหรือธุรกิจเนี่ยก็ส่งไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ และสุดท้ายนะก็จะเป็นใบเสร็จค่าสาธารณูปโภคนะครับ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟนะครับ ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดส่งไปได้เลยนะ หน้ารายการเดินบัญชีธนาคาร ซึ่งต้องอัปโหลดเอกสารเดินบัญชี statement หก เดือนล่าสุด สามารถอัปโหลดได้มากกว่า หนึ่ง บัญชีนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับวงเงินสินเชื่อที่สูงขึ้นนะครับ ก็ให้เรากดบวกไปได้เลยนะครับ โดยสินเชื่อตัวนี้จะสามารถรับ e-statement ได้ เจ็ด ธนาคารนะครับ ก็คือกรุงศรี กสิกร กรุงไทย ไทยพาณิชย์ ไทยธนาชาติ กรุงเทพ แล้วก็ออมสินนะครับ สำหรับคนที่ต้องการหาวิธีดาวน์โหลด statement จากแอปธนาคารเนี่ย เพื่อไปส่งให้ Rabbit Cash อ่ะ คุณลองไปดูใน playlist เก่าๆของผมได้เลยนะครับ มีอยู่นะครับ ผมก็จะส่งกสิกรนะครับ ก็เลือกเนี่ยกสิกรได้เลยนะ จากนั้นก็กดอัปโหลด แล้วก็เลือก statement ที่เราเพิ่งโหลดมาในมือถือได้เลยนะครับ แล้วก็รอให้ทาง Rabbit Cash เนี่ยตรวจสอบข้อมูลแป๊บหนึ่ง ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงรายการเดินบัญชีเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสองอันนะครับ ก็คือรายการเดินบัญชีเดือนล่าสุดต้องเป็นเดือนปัจจุบันหรือเดือนก่อนเท่านั้น และคุณต้องมีรายการเดินบัญชีต่อเนื่องติดกันอย่างน้อยหกเดือนนะครับ ผมอัปโหลดไปสามอันเลยนะครับ คิดว่าจะอนุมัติผ่านนะครับ ถ้าครบแล้วกดถัดไปได้เลยนะ หน้าอัปโหลดเอกสารสลิปเงินเดือนล่าสุดก็ให้กดบวกเพื่ออัพสลิปเงินเดือนเลยนะครับ และอย่าลืมใส่รหัสผ่านเพื่อเปิดไฟล์ด้วย ถ้าเป็นพนักงานประจำก็ต้องมีสลิปเงินเดือนนะครับสำหรับเจ้าของกิจการเนี่ยก็ต้องส่งพงดเก้าหนึ่งไปแทนนะครับ ซึ่งจะมีหน้าหนึ่งถึงสามนะครับ แล้วก็พนงเก้าสิบด้วยนะครับ อัปโหลดให้เรียบร้อยแล้วกดถัดไปได้เลย หน้าใบแจ้งหนี้ค่าสาธารณูปโภค ใครมีใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาค่าโทรศัพท์อายุไม่เกินสองเดือนเนี่ยก็ส่งไปได้เลยนะครับ ผมก็ส่งใบแจ้งหนี้โทรศัพท์ไปหนึ่งใบนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะ หน้าตรวจสอบข้อมูลการสมัครนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของเราทั้งหมดนะ ลองไล่ดูอ่านให้หมดนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเนี่ยให้กดถัดไปได้เลยนะ หน้าพี่ต่ายกำลังดำเนินการนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะเด้งมาเลยนะว่าสินเชื่อไม่ผ่านการอนุมัติจบเลยนะครับ ก็ต้องรอสมัครใหม่อีกครั้งในสามเดือนถัดไปนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ส่งเอกสารเยอะแยะนะครับ แต่สมัครไม่ผ่านนะ ก็ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรนะ ถ้าเกิดคุณสมัครตัวนี้ไม่ผ่าน คุณก็ไปสมัครตัวอื่นนะครับ หรือถ้าเกิดคุณอยากจะเอาตัวนี้ให้ได้นะครับ คุณอาจจะต้องไปลองศึกษาดูนะครับ ว่าตัวนี้เขาต้องการอะไรกันแน่นะครับ อย่างตัวเนี้ย Rabbit Cash เนี่ย ผมว่าผมอาจจะต้องไปขายของออนไลน์ก่อนเพื่อให้มีหลักฐาน แล้วก็มาสมัครอีกรอบนึงนะครับ อาจจะมีสิทธิ์ได้สูงกว่าเดิมก็ได้นะครับ เนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้ฟังนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครซ้ำแต่ว่าคุณไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าวันนี้คุณสมัครไม่ผ่าน พรุ่งนี้คุณก็สมัครไม่ผ่านหรอกนะ แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย พรุ่งนี้คุณมาสมัครใหม่เนี่ย มันอาจจะสมัครผ่านก็ได้นะครับ แล้วใครผ่านเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับนะ ที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องการยืนยันตัวตน เรื่องการรับสัญญาสินเชื่อ รับสัญญาวงเงินนะครับ แล้วก็เรื่องการกดเงินออกมาใช้นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะสำหรับสินเชื่อ Rabbit Cash นะครับ แต่พอดีผมไม่สามารถสมัครต่อได้แล้วนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ผมจะพยายามมาตอบนะ ซึ่งผมจะมาตอบช้าหน่อยนะครับ วันละครั้งหรือสองวันครั้งนะครับ เสาร์อาทิตย์คงไม่ได้มาตอบนะครับ ก็อยู่กับครอบครัวเนาะ แล้วก็อยากรบกวนนิดนึงนะ ถามคำถามให้ผมเข้าใจด้วยนะครับ บางทีมันสั้นเกิน หรือบางทีแบบข้ามคลิปอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าคุณถามอะไรเนี่ย ผมก็จะตอบตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็อยากจะช่วยนะครับ แต่ก็อยากจะให้เข้าใจกันด้วยนะ สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้คนสมัครผ่านนะครับใครสมัครผ่านแล้วเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ว่าเนี่ยผ่านแล้วได้วงเงินเท่าไหร่ก็มาบอกได้เลยนะ บอกก่อนเลยนะครับว่าการที่บอกว่าสมัครผ่านแล้วหรือได้วงเงินเยอะแค่ไหนเนี่ยมันไม่ใช่การอวดนะครับ มันคือการที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขามีกำลังใจนะแบบเฮ้ยคนนี้ก็สมัครผ่านคนนี้ก็สมัครผ่านเฮ้ยคนนี้ได้วงเงินเยอะเขาจะได้มีกำลังใจในการลองกู้กับสินเชื่อถูกกฎหมายสินเชื่อในระบบนะครับ มันเป็นการช่วยเหลือคนที่ดีมากเลยนะครับ แทนที่เขาต้องไปกู้เงินสินเชื่อนอกระบบอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจด้วยกันนะกันนะครับฟังถึงตรงนี้แล้วนะ รบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมได้ชื่นใจหน่อยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ เป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากๆเลยนะ หรือจะช่วยง่ายเพิ่มเติมก็ได้นะครับ สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ ซื้อของในแอป Shopee Lazada เนี่ยได้หมดเลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อเพื่อมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คุณควรจะกู้ก็ต่อเมื่อหนึ่งฉุกเฉินนะครับ มีคนเข้าโรงพยาบาลนะ อันที่สองคือคุณต้องการจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ ต้องการจะสร้างรายได้ใหม่นะครับ อย่างอื่นเนี่ยเก็บไว้ดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินณตอนนี้นะครับ ก็ขอให้คุณเนี่ยดูช่องนี้เสร็จขอให้กู้ผ่านแล้วก็ขอให้อนาคตไปเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องทางการเงินอีกเลยนะครับนะแต่ก็มาฟังได้นะครับ มาคุยกันได้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาปั๊บหายไปหมดเลย <laughs> ก็มาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมเหงา <laughs> งั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามผมตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย